สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้จะมา อัปเดต การ พลิกการเบ่งพูครับ แล้วก็ ช่วงช่วงยอดออกตอนไหนลูกไม่ร่วงครับ ถ้าทุเรียนยอดออก ถ้ามีลูกขนาดนี้ครับร่วงครับถ้าเอาเราเอายอดคุมยอดไม่อยู่ครับนี่ร่วงครับตัวนี้รุ่นน้องมันครับไม่รู้จะอยู่ไหมเนี่ยมันร่วงไปหมดแล้วครับ ที่จริงอ่ะ ตัวนี้ก็ทดลองเฉยครับแต่ที่จริงถ้าทุเรียนนะ ต้นนี้ก็เอาไว้ประมาณห้าสิบแปดลูกนี่ครับ แปดลูก เผื่อไว้ ห้าหกลูกครับเผื่อไว้ประมาณแปดได้ห้าสิบก็ดีครับเนี่ย ตอนนี้ห้าสิบแปดลูกก็ ร่วงไปสองลูกครับ มันจะเป็นตูดเป็ดตูดงอครับ พี่น้อง ถ้าลักษณะแบบนี้ ยอดมา ไม่ร่วงครับ เพราะว่าทุเรียนหกสิบวันจะเจ็ดสิบวันแล้วครับหกสิบกว่าจะเจ็ดสิบ มีเมล็ดแล้วครับรุ่นใหญ่แล้วครับเนี่ย ถ้ารุ่นนี้นี่มา ดอกไม่ร่วงแล้วก็ไม่ได้กดยอดครับนี่ต้นนี้ยอดมาเต็มต้นเลยครับแต่รุ่นนี้ น้องมันนี่ ร่วงแน่นอนครับไม่อยู่ ครับเพราะว่า เราต้องปล่อยให้ยอดออกมา ใบเราชุดนี้จะได้ไปเลี้ยงต้นเลี้ยงลูกต่อไปครับเราไม่ได้กดยอดนะครับ นี่ ใบก็จะยอดก็จะออกมา ตามแขนงเลยนะครับนี่นี่ยอดจะออกมา แต่ทุเรียนรุ่นนี้มัน จะเจ็ดสิบวันแล้วครับเนี่ยนี่มันก็เลยไม่ร่วงนี่ครับยอดออกมาตามแขนงปกติถ้าเป็นไข่ไก่ไข่นกกระทาครับ ร่วงหมดครับเนี่ย พี่ว่า เทคนิคการให้น้ำนี่แหละครับ ผมให้น้ำสิบนาที ทุกสิบวันโอ้ทุกวันครับเนี่ย ให้น้ำสิบนาทีทุกๆวันครับ นี่แหละ ตอนนี้ก็ยังให้สิบห้านาทีครับ แต่สี่หัวนะครับบางบางต้นก็สามหัว บางต้นก็สี่หัวครับเนี่ยสปริงเกอร์ หัวก็ประมาณสองร้อยนี่แหละทั่วไปนี่แหละครับหัวเขาเรียกหัวหูช้าง ไม่ได้แรงนะครับ ถามว่า แรงไหม ที่ที่สวนผมใช้เป็น submerse ขึ้นมาแล้วก็ลดไม่แรงเหมือนพวกไม่ไม่แรงเหมือนที่ใช้ไดสูบครับ น้ำน้ำจะไม่แรงมาก นี่ครับยอดมาทุกทุกทุกกิ่งเลยครับ รุ่นนี้บำรุงยอดต่อเลยครับไม่ได้ไม่ได้กดนะครับเนี่ย สูตรสูตรดึงน้ำครับ สูตรให้น้ำให้น้อยแต่ให้ทุกวันครับ ถามว่าการให้น้ำยอดไม่มาเนี่ย ที่สวนให้วงกว้างหรือว่าวงแคบครับเขาจะถาม ถามว่าให้น้ำวงกว้างหรือวงแคบก็กว้างอยู่นะครับรอบทรงพุ่มเลย แต่เพียงว่าเราให้น้อยครับ ให้สิบนาทีทุกวันครับเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มเบ่งพูแล้วครับเนี่ยเนี่ย นี่เบ่งพูแล้วครับเนี่ย แต่รุ่นน้องอะ ถ้ามันเมล็ดไม่ขึ้นนะมันก็เริ่มบิดแล้วครับเนี่ย ถ้ามียอดออกมามันก็จะดึงอาหาร ลูกก็จะ ช้าครับ โตช้าส่วนมากจะร่วงครับถึงว่าการทำทุเรียนนะ ถ้าเป็นไปได้ ไม่ต้องเอาหลายรุ่นครับไม่ต้องเอามากเอารุ่นเดียวครับ ดูแลง่ายให้น้ำก็ง่ายครับ รุ่นนี้ก็ครบพอต้นแล้วครับห้าสิบ กว่าลูกเนี่ย ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ต้นนี้ พฤษภาจะครบหกปีครับเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ยห้าสิบแปดลูก ตัดแต่งขาดครับ ทุเรียนที่ที่แต่งไว้เนี่ยครับแต่งตั้งแต่รุ่นนี้ครับเนี่ย สามสิบวันครับเนี่ย แต่งรุ่นนี้แต่งขาดเลยครับ แต่งขาดหมายความว่าไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับพี่น้อง คือต้นนี้เรากะจะเอาห้าสิบ เราก็เผื่อไว้ห้าห้าสิบแปดห้าสิบห้าก็ได้เราคัดออก มันอยู่ที่ว่าเราจะทำใจได้ไหมตอนคัดลูก หรือว่า เราคัดไม่ได้จะให้มันจะให้มันมันมาร่วงตอน ตอน หกสิบวันหรือเจ็ดสิบวันมันก็ร่วงครับตัวไหนตูดเป็ดมันก็ร่วงครับ นี่ครับถามว่า เอาไว้ หกสิบวันมันร่วงตูดเป็ดครับนี่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ประมาณหกสิบวันครับยังไงมันก็ร่วงครับขั้วมันจะ อีกด้านหนึ่งจะไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันเป็นตูดเป็ด ถ้ามันอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ขายได้ครับส่วนมาก มันจะอยู่ประมาณหกสิบวันเจ็ดสิบวันก็ร่วงครับถ้า ต้นนั้น เรามีลูกเยอะเกินไปครับ ถามว่า ทุกคนทำทุเรียน ก็อยากได้เยอะๆครับ อยากได้เยอะๆอยากได้ ทุกลูกแหละครับแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปได้ยากทุเรียนมันจะแบกของมันเองถามว่าที่สวนนี่อยากแบกไหม ปีนี้ราคาดีแต่ถามว่าผมก็อยากแบกแต่ ในกรณีเราเอาไว้กิ่งหนึ่งเนี่ยคือว่ากิ่งขนาดนี้ เอาไว้สามลูกครับทีแรกเอาไว้ห้าสี่ห้าลูก สามลูกมันยังบิดยังงอเลยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย ถ้าสองลูกมันจะสมบูรณ์มากส่วนมากจะสองลูก ถ้าข้างบนหน่อยก็สี่ลูกห้อยได้แต่ข้างล่างนี้จะประมาณสองลูกไม่เกินสองลูกครับ ลูกมันก็จะไม่ลูกมันก็จะบิดครับ เพราะข้างล่างนี่จะ อาหารข้างบนลงมาจากข้างล่างครับข้างล่างนี้กิ่งทุกข้างล่างนี่ จะเอาไว้สองครับนี่ครับให้ดู เอาไว้สองครับ นี่เอาไว้สองครับ เอาไว้สองก็ยังบิดเลยครับบางทีมันไม่สมบูรณ์ นี่ครับ ตัวนี้ก็สี่สิบกว่าลูกไม่น้อยนะครับนี่ต้นนี้ครับ นี่ครับนี่ นี่ก็ร่วงครับร่วงเมื่อคืนนี่ครับนี่ร่วงเมื่อวาน ตูดเป็ดมันจะร่วงครับ ตัวไหนไม่สมบูรณ์ถ้าแบบลักษณะแบบนี้แล้ว โอกาสร่วงก็น้อยครับมัน คือมันมีเมล็ด สี่ภูห้าภูแล้วครับ ตัวไหนตูดเป็ดเนี่ย จะร่วงครับเนี่ย นี่ยอดยอดมาเต็มต้นต้นนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นไข่นกกระทานะครับถ้ายอดมาแบบนี้ครับทุกกิ่งนะครับ มีเป็นร้อยเหลือไม่ถึงสิบลูกครับถ้ารุ่นนี้มาครับเนี่ย ถ้าถ้าใบออกมาแบบนี้นะครับสมมติว่าทุเรียน ไข่ ไก่ไข่อะไรนี่ครับถ้ายอดออกมาแบบนี้ครับ มีเป็นร้อยเหลือไม่ถึงสิบลูกครับ ทีนี้ผมรุ่นนี้ผมไม่กลัวแล้วครับยอดมาครับบำรุงต่อเลยครับ ฉีดพวก เหมือนเดิมครับฉีด ทุกเจ็ดวันครับ กอแก้วอะมิโนแคลเซียมโบรอนครับฉีด เข้าลูกเข้าใบไปครับบำรุงใบปุ๋ยทางดินก็ใส่ไปแล้วนะครับ ปุ๋ยทางดินตอนนี้ใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบครับ ใส่ไปอีกจัก ตอนนี้ก็หกสิบวันเจ็ดสิบวันใส่ไปอีกรอบสุดท้ายก็ใส่เป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้าแล้วแต่ครับตามถ้ามี ที่จริงก็บางคนก็ใส่ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบก็ได้ครับ แล้วแต่ แต่ละสูตรนะครับ ใส่ได้หมดครับถ้าช่วงระเบ่งภูเนี่ย ที่สวนผมปีนี้นะครับ ปีที่แล้วผมพลาดยอดไหลครับ ปีที่แล้วผมพลาดยอดไหล หนึ่ง ที่คำมาคำที่คำว่ามายอดไหล กิ่งหนึ่งทุเรียน รุ่นนี้นี่เนี่ยว่ารุ่นนี้นะครับ เราก็เอาไว้ประมาณ กิ่งหนึ่ง ห้าลูกหกลูกครับ หนามมันก็แดงครับ ถ้าเราเอาไว้กิ่งหนึ่งสองลูกสามลูกครับไม่แดงครับเขียวครับ เดี๋ยวจะไปดูให้ดูครับให้น้ำสิบนาที หนามแดงไหมครับไม่แดงนะครับ นี่กิ่งนี้ที่กิ่งอ่ะ มันไม่ใช่น้อยนะครับ ทีแรกเอาไว้สี่ครับ มันงอ ก็เอาไว้สอง นี่ครับหนามไม่แดงนะครับ ถ้าข้างบนขึ้นไปหน่อยก็เอาไว้สามสี่ครับ ข้างล่างนี้ที่จริงแต่แต่งอีกรอบหนึ่งครับแต่งขาดครับ เนี่ยครับตัวไหนกิ่งไหนมีสามลูก ข้างบนนะครับจะเขียวจะสวยจะไม่บิดไม่งอครับ ถ้าตัวไหนเอาไว้เยอะๆจะแดงแล้วก็หนามจะขึ้นช้าครับ ที่จริงให้น้ำแค่สิบนาทีนะครับไม่ได้ให้มากนะครับ แต่รุ่นนี้ยอดยังปกติครับนี่แหละที่ว่าให้น้ำสิบนาทีทุกวัน หนึ่งป้องกันยอดมาครับ ใบใบปีนี้ทำไม่ได้สวยนะครับยอมรับเลยว่า ทำไม่ได้สวยใบไม่ได้ สวยงามครับ เพราะว่าเราทำดอกสามรอบนะครับใบเลยโทรม ทำดอกรอบแรกก็หยุดไปก็ รอบที่สามนะครับนี่ถึงได้ ใบก็เลยโทรมไปนิดนึงครับ ก็ก็ตอนนี้ก็พยุงชุดนี้ไว้ครับต่อไป ถ้าทุเรียนรุ่นนี้ขึ้นไปหกสิบวันแล้ว ก็ค่อยเพิ่มน้ำไปให้ยอดมาครับ แบบต้นนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีสี่ต้นครับยอดมาทุกต้นแหละครับ นี่ครับยอดจะมาแบบนี้ทุกต้นเลย ยอดมาหมดแล้วครับ ยอดมา มันก็ ทุเรียนมัน หกสิบวันเจ็ดสิบวันแล้วมันก็ อยู่ได้ครับ มีเมล็ดแล้ว มันจะ อยู่ อยู่กับเราหรือว่าไม่อยู่กับเราลูกนี่เราเราแต่งเร็วมันจะขึ้นเร็วมากครับ ส่วนกิ่งหนึ่งเราจะเอาสามลูกเราไว้แค่สี่ครับเผื่อไว้ลูกหนึ่งพอครับไม่ต้องเผื่อไว้ กลัวมันร่วงนะครับ ถ้าลูกไหนสวยๆเราทรงสวยๆเราแต่งขาดเร็วยิ่งดีครับเพราะว่าปีนี้ ทุเรียนที่สวนนี้แต่งขาดตั้งแต่ยี่สิบวันถึงสามสิบวัน ไข่ไก่ไข่นกกระทาแต่งขาดเลยครับ เพราะว่าแต่งขาดรุ่นแรกเนี่ย มันไม่ร่วงครับมันร่วงน้อยครับ ต้นนี้ก็ร่วงไปสามลูกครับ เราเผื่อไว้สี่ห้าลูกนี่ครับร่วงไปสามลูก ร่วงไปสามลูกครับเนี่ย กิ่งหนึ่งเอาไว้สองลูกถึงสามลูกนอกจากกิ่งใหญ่ยิงข้างบนอ่ะ ดูอากาศเราได้ใบเราพร้อมครับ เราก็เอาไว้ได้ครับส่วนมาก เอาไม่มากเกินไป อาหารไม่พอก็บิดเบี้ยวนะครับเนี่ย เห็นไหมครับรุ่นนี้แต่งขาดนะครับนี่เห็น นี่ครับ นี่ กิ่งนี้ใหญ่นะครับนี่ กิ่งนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่เอาไว้สามลูกครับ กิ่งนี้ก็เอาไว้ กิ่งนี้มันร่วงครับเหลือลูกหนึ่ง ข้างบนยังไม่ได้แต่งขาดครับนี่ ข้างบนนี่อีก เดี๋ยวก็เริ่มแต่งแล้วครับ เพราะว่าแต่งทุกวันแต่งเป็นต้นเป็นต้นไปทั้งแต่งทั้งโยงกิ่งด้วยครับอืม ที่จริงทุเรียนรุ่นนี้เราแต่งด้วยโยงกิ่งด้วยครับ เพราะว่า หนึ่ง การแต่งกิ่งนะถ้าเราแต่งแล้วรุ่นนี้มาโยงกิ่งนะครับ มันจะขึ้นต้นลำบากครับ หนามก็ปักมือครับ ปักมือปักหัวครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้เพิ่งได้รุ่นนี้เพิ่งได้เจ็ดสิบวันครับหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบวันครับ คร่าวๆดู นี่ยอดก็มาครับ ถ้ารุ่นนี้ละอยู่ครับ เบ่งพูแล้วครับเนี่ย เห็นไหม เบ่งพูหมดแล้วครับ นี่ครับ ปีนี้จะ ไม่กดยอดครับจะไม่กดยอดด้วย ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ครับ ปีนี้จะ ไม่กดยอดเพราะว่าจะดึงน้ำเอาครับให้น้ำสิบนาทีทุกวันครับ นอกจากฝนมาอีกก็ก็ก็กรณีหนึ่งครับ ถ้าฝนมา นี่ถ้าฝนมาก็อีกกรณีหนึ่งครับยอดไหล แต่ช่วงนี้ ฝนมาแต่มารอบก่อนนี้ก็ก็ไม่ไหลนะครับมารอบก่อนตกอยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าครับ รอบก่อนนะครับ ก็ เราก็งดไปสี่ห้าวันถึงมาให้อีกทีหนึ่งครับ เนี่ยต้นนี้ก็หกสิบนะครับนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ ต้นนี้หกสิบลูกนะครับเนี่ย เราก็เอาไว้กิ่งหนึ่งสามลูก สี่ก็มีครับสี่นี้ก็อาจจะตัดขาดเอาไว้สามครับ เอาไว้สาม ข้างบนเอาไว้สามสี่ ถ้าไหนกิ่งไหนสมบูรณ์ดูว่าลูกมันสมบูรณ์ค่อยเอาไว้โตดเป็ดเอาออกหมดเลยครับอย่าเอาไว้ก็แบบนี้ครับเห็นไหมเริ่มเริ่มจะงอแล้วครับลูกนี้นี่แต่ ในกรณีกิ่งนี้ใหญ่อยู่ก็เลยเอาไว้สี่ลูก มันอยู่สูงเลยครับอยู่ท่วมหัว ถ้าอย่างข้างล่างนี่ครับ เอาไว้ลูกหนึ่งก็ยัง ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งทุเรียนเรา ปลูกระยะแปดคูณแปดแล้วมาสลับฟันปลานี่ระหว่างอากาศช่องลมไม่เข้าถึงครับ ที่จริงก็อยากปลูกห่างๆนะครับพื้นพื้นที่เราน้อยครับ เลยก็เลย ปลูกแปดคูณแปดแล้วมาสลับฟันปลาครับนี่แหละ รุ่นนี้แต่งขาได้เลยครับเนี่ย รุ่นรุ่นเขาเรียกรุ่นหนึ่งเดือนครับ ยี่สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนครับแต่งขาเลยครับ แต่งขาแล้วจะขึ้นเร็วครับเนี่ย รุ่นนี้ก็เท่า เพื่อใกล้ป่องนมแล้วนะครับเนี่ย เราแต่งไวแต่งตั้งแต่ รุ่นไหนเดี๋ยวจะให้อธิบายให้ดู ที่จริงทุเรียนเนี่ยที่นี่ เริ่มแต่งตั้งแต่ขนาดนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย แต่งขนาดนี้เลยครับกิ่งเนี้ย ที่กิ่งมันมีเยอะแล้วเด็ดทิ้งนะครับเอาไว้สี่ ที่กิ่งกิ่งนี้ข้างล่างน่าจะอยู่ประมาณสองลูกครับเนี่ย เราแต่งขนาดนี้เลยนะครับไม่ได้ว่าเอานานนะครับไม่ได้ไม่ได้โชว์ไว้เป็นพวงเต็มต้นเลยนะครับเนี่ยแต่งแต่งไว้ครับ เพราะว่า เราจะไปโชว์เลยมากๆแต่งไว อาหารเราก็ไม่เปลืองครับ ลองทำดูก็ได้ครับ ไม่ต้องเชื่อผมหมดก็ได้ครับลองทำดูก็ได้ครับอืม ว่าความแตกต่างมันจะขึ้นเร็วไหมเนี่ย ทุเรียนหนึ่งเดือนเราแต่งเร็วหนึ่ง หนีการยอดไหลถ้ารุ่นนี้ยอดไหลมาครับมีเท่าไหร่ก็ เตรียมตัวเลยครับร่วงหมด เหลือไม่เกินห้าลูก ครับสิบลูกครับ ถ้ารุ่นนี้ให้น้ำสิบนาทีแต่งลูกช่วยกิ่งหนึ่งเอาไว้สามเอาไว้สอง ยังไงก็หนียอดทันครับ เพราะว่าเราให้น้ำน้อยครับ น้ำแดงนี่ไม่ได้เกี่ยวว่าน้ำน้อยน้ำมากนะครับที่ว่าน้ำแดงนะ ลองสังเกตดูว่ากิ่งไหนหนามแดงๆนะ ในกิ่งนั้นเราเอาไว้กี่ลูกครับ เราจะเอาหมดไหม ที่จริงเราอยากเอาหมดแต่ทุเรียนมันไม่เอากับเรา เออเราอยากจะได้หมดอยากจะแบกหมด แต่ทุเรียนมัน มันจะสลัดทิ้งเองครับ อืมถ้าถ้า ทำได้อยู่มันก็ไม่ธรรมดาครับก็ได้เยอะ แต่นี้มันก็ไม่ใช่น้อยนะครับคือว่านับคร่าวๆนี้ก็สี่สิบห้าสิบแล้วครับเนี่ย แต่จะเผื่อไว้แค่ ห้าลูกสิบลูกก็พอไม่ได้เผื่อไว้คือว่าเราจะเอาห้าสิบ เราไว้ในต้นแปดสิบนะครับ ดูซิว่ามันจะดึงอาหารเท่าไหร่ครับ นี่แหละ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวเกี่ยวกับการให้น้ำ ว่ายอดไหลยอดมาช่วงไหน ทุเรียนไม่ร่วงนี่แหละครับ เอามาพี่น้องดูครับ ถ้ายอดมาช่วงนี้ร่วงหมดไข่ไก่ไข่นกกระทาแต่ถ้ารุ่นหกสิบวันเจ็ดสิบวันครับมีแต่ ทำให้ใบสมบูรณ์เพื่อจะเลี้ยงต้นต่อไปครับไม่ได้กดยอดครับอยู่นี้ คลิปนี้ขอขอจบแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ